ยินดีต้อนรับกลับสู่การอัปเดตรถยนต์เด่น วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ประสบการณ์สุดเร้าใจกับ GMC Sierra EV ปี สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุดที่จะสร้างความประทับใจอย่างยิ่งใหญ่ให้กับตลาดรถกระบะไฟฟ้าของประเทศไทย นี่ไม่ใช่รถกระบะธรรมดาทั่วไปแต่เป็นคำยืนยันถึงพลังเทคโนโลยีและดีไซน์ทันสมัยที่ผสาน ดี เอ็น เอ ที่แข็งแกร่งของ GMC เข้ากับนวัตกรรมแห่งอนาคตแห่งยานยนต์ไฟฟ้าหากคุณคิดว่า Sierra สมรรถนะสูงไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว รถกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้จะเปลี่ยนความคิดของคุณอย่างสิ้นเชิง GMC Sierra EV ปี สองพันยี่สิบหก ออกแบบมาเพื่อนิยามใหม่ของรถกระบะไฟฟ้าขนาดใหญ่ สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม Ultium ขั้นสูงของ จี เอ็ม ซึ่งเป็นรากฐานพลังงานไฟฟ้าแบบเดียวกับที่ใช้ใน Hummer อี วี รถกระบะคันนี้ผสานความแข็งแกร่งเข้ากับประสิทธิภาพที่เงียบสนิท ใต้ฝากระโปรงหรือจะพูดให้ถูกคือใต้ตัวถังคือชุดมอเตอร์คู่ขั้นสูงที่ให้กำลังสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ แรงม้าและแรงบิด เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ปอนด์ฟุตในโหมด Max Power นั่นหมายถึงอัตราเร่งที่รวดเร็วทันใจ สมรรถนะที่ตอบสนองฉับไวและความสามารถในการรับมือกับทุกสถานการณ์ ตั้งแต่การขับขี่ในเมืองไปจนถึงการผจญภัยแบบออฟโรดโดยไม่ต้องเติมน้ำมันแม้แต่หยดเดียว สิ่งที่น่าประทับใจอย่างแท้จริงคือระยะทางวิ่ง Sierra อี วี สามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ขึ้นอยู่กับรุ่นและสภาพการขับขี่ ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลในประเทศไทยจากกรุงเทพมหานคร ไปยังเชียงใหม่หรือพัทยาโดยไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางวิ่ง และเมื่อถึงเวลาชาร์จระบบชาร์จเร็ว ดี ซี แปดร้อย โวลต์สามารถเพิ่มระยะทางวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรในเวลาเพียง สิบ นาที GMC ออกแบบรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้มาเพื่อผู้ที่ใช้ชีวิตแบบเดินทางอย่างแท้จริง แต่พละกำลังและระยะทางวิ่งไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้รถกระบะคันนี้โดดเด่น Sierra อี วี ปี สองพันยี่สิบหก ยังเป็นผลงานชิ้นเอกทางเทคโนโลยีทั้งภายในและภายนอก ภายนอกแสดงให้เห็นถึงรูปแบบการออกแบบใหม่ที่โดดเด่นของ GMC ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบปิดขนาดใหญ่พร้อมไฟเลดแอนิเมชันบังโคลนที่แข็งแรงและเส้นสายของตัวถังที่ลู่ลมทำให้รถดูล้ำสมัยแต่แข็งแกร่งอย่างไม่ต้องสงสัย ฝาท้ายมัลติโพรและประตูกลางแบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้ามอบความอเนกประสงค์อย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับการบรรทุกสัมภาระ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับทั้งการทำงานและการผจญภัยในวันหยุดสุดสัปดาห์ ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนรถ เอส ยู วี สุดหรูมากกว่ารถกระบะสัมผัสหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ สิบหกจุดแปด นิ้วจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ และวัสดุระดับพรีเมียมทั่วทั้งคัน ระบบอินโฟเทนเมนต์ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ จี เอ็ม ล่าสุดพร้อม Google Assistant ในตัว Apple CarPlay และ Android Auto เสริมด้วยระบบชาร์จไร้สายไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารและหลังคากระจกแบบพาโนรามาเห็นได้ชัดว่า GMC ต้องการยกระดับประสบการณ์รถกระบะไฟฟ้าสู่อีกระดับของความสะดวกสบายและเทคโนโลยี ในด้านการใช้งาน Sierra อี วี ก็ไม่ลดละด้วยขีดความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง สี่จุดห้า ตันพร้อมฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบบังคับเลี้ยว สี่ ล้อพร้อมโหมด Crab Walk ที่ช่วยให้รถกระบะเคลื่อนที่ในแนวทะแยงมุม ซึ่งเป็นเทคนิคที่หยิบยืมมาจาก Hummer อี วี ทำให้การจอดรถหรือการเข้าโค้งในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายอย่างน่าประหลาดใจ แม้กระทั่งรถกระบะขนาดใหญ่สำหรับการผสมผสานระหว่างถนนในเมืองและถนนในชนบทของประเทศไทย นี่คือสิ่งที่จะพลิกโฉมวงการอย่างแท้จริง แน่นอนว่า